ฮัลโหลทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเบคอนตัวน้อย หรือตัวจิ๋วจำไม่ได้เหมือนกัน และวันนี้เอาชีวิตรอดจากภัยพิบัตินะฮะ EP เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เอ้ย กระปอมเอ้ย เชี่ยกระปอม เอ้ย กระปอม กระปอมบนห่วย มีหนูด้านล่างด้วย มีคนใช้โปรไหมแบบนี้ โอเค ไม่มีใครใช้ พอดูจากน้ำท่วมก็รู้แล้วไม่มีใครรอดแน่นอน เพื่อนเป็น Roblox เหรอ หยัง อุ้ย ตัวเท่ากันเลยอ่ะ สวัสดีเพื่อน นายเป็นแฟนเรานะ อิ้วกูเป็นกับใคร กูกลายเป็นเกย์ นั่นฝนตกไหม ไม่ตก ปวดเยี่ยวเอ้ยปวดเยี่ยวเอ้ยไม่ไหวแล้วก็ซิล่าเฮ้ยเชี่ยเข้าห้องน้ำหญิงกันหนู ทุกคนรู้ใช่ไหมพวกเขาเป็นอะไร เฮ้ย เอ้ย ปวดเยี่ยวอ่ะ โคตร แอบปีนห้องน้ำดีกว่า <laughs> ไปแล้วเพื่อน sorry มาผิดที่ ไปดูห้องน้ำหญิงกันไม่มีผู้หญิงมาดูหรอกอะไรวะ เจี๊ยหิมะตก ทุกคนหิมะตกว่ะ เออแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ อย่าบอกนะโอ้โอเคด้านหลัง โคคิด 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 เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่มันมาแล้วมันวิ่งตาม มันวิ่งตามอะ <laughs> ปวดเยี่ยวไม่เป็นไรหิมะ ทะลุเข้าห้อง ก็ช่างปวดเยี่ยว ไปเยี่ยวดีกว่า ห้องน้ำชายไม่ปลอดภัยว่ะเข้าห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน ขอแตะดูหน่อยเฮ้ย โอ้กำแพงขยับได้ โอ้ เข้าห้องน้ำหญิง ไม่อยากแตะเดี๋ยวตาย อดเล่นเลยนะตายอ่ะ ไปเรียนต่อดีกว่า เห็นว่าครูบอกว่าครูมียาล่องหนให้นักเรียนลองทำ อะไรอ่ะ เพื่อนเจ็บ เพื่อนก็ดูไม่เจ็บนะ เพื่อนไม่เจ็บนี่แล้วเพื่อนจะบอกเจ็บทำไม อุ้ยก็ซีล่าวิ่ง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 แบบ อันนี้มากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอดบอด เซ็นทรัล เฮ้ย เซ็นทรัล เซ็นทรัล คนเซ็นทรัลบ้านเหรอ แต่ว่า จองละ จองแล้วเออ นี่ระบบพิเศษ มีเส้นบนหัว ชี้ตำแหน่งเส้นทางของเพื่อนแล้วมันโดนบังได้ เราจะนั่งอยู่เนี่ยแหละ ไม่กลับ นี่บ้านผม อะไร เดอะไฟ เดนไฟ เดนไฟ เอ็งบักกิ้ง โคคิด โคคิด อุ้ย แล้วอะไรเนี่ย ทำไมน้ำท่วม ไป <laughs> น้ำท่วม มันไม่รอดอยู่แล้วอะน้ำท่วม แต่นี้ก็น่าจะรอดมั้ง เราต้องขึ้นที่สูง เราบินไม่ได้ ทางนั้นต้องพูดว่า ไม่ต้องบินให้สูง อย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว เอาพวกมึงขึ้นไปได้ไง อ๋อ sorry นะ จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว โอ้ย น้ำท่วม น้ำลด รีบลง อุ้ยอุ้ย มันไม่ถล่ม ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเราเท่าที่เราจะบินไหว เย้ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเฮ้ยเที่ยมีเอ้ย noob เยอะจังเนี่ย noob 1คูณ2คูณ3จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหวเพื่อนดูซิกมามากเลยเว้ยเปิดที่ดิน เราจะขึ้นไปก่อน จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว นั่งเลยซิกมาไปเลยเออบ๊ายบายทุกคน เย้ เอ้ย ไม่นะ ไม่นะ เออ no <laughs> เราตายเลย ไม่เป็นไร พวกเราไปซูมกล้องเพื่อดูพวกเขากันว่า พวกเขารอดชีวิตหรือไม่ ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เขาจะบินเป็น พวกเขาก็ยืนอยู่ตามลำพัง ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เชี่ย ก็อดซิลล่านายเปลี่ยนไปอ่ะ นายไม่หลังค่อมอะ ทำไมพวกนายไม่หลังค่อมแล้วอ่ะ เอิมงั้นเราลงเล่นรอนะ บาย โอ้ my god เพื่อนนี่นายรู้ได้ไงเนี่ย เบคอน เฮ้ย เราไปขึ้นไอ้ฟ้าฟ้าโลโก้ Roblox ดีกว่า น่าขึ้น เย้ Roblox มา อู้ โคตรเฟี้ยว เฟี้ยวฟ้าว หล่อเหลา นี่คือห้องวิจัยของผม ที่ผมสร้างขึ้นมาตั้งแต่หลายล้านปีก่อน นี่ เพื่อนออกไปหน่อยจะถ่ายรูป ชิวชิว ภูเขาไฟทำไมมันขยับแบบเนี้ย ภูเขาไฟขยับแปลกๆ และนี่ก็คือห้องวิจัยของผม ยืนถ่ายตรงนี้ก็ได้ เออ ทอร์นาโด แชะ แชะ เรียบร้อย ไม่ทันเพื่อน <laughs> ไม่ทันอะ ไม่เป็นไร เรากลับขึ้นไป โรงงานวิจัยของผม โอ้ สำนักงาน โอ้ ทุกคน เฮ้ย โคคิดด้านล่าง โครคิด แฮกเกอร์ ของเราไงเจอ What? No. เฮ้ย เราซูมเข้าไปในนี้ได้ด้วย เพราะว่ามันคือกระจกไง คารองเนเจอร์ โอ้ทุกคนสนุกสนานมากเลย อยากไปเล่นเฮ้ยแผ่นดินไหว เพื่อนแผ่นดินไหวเหรอ ทำไมทางมันแยก อุ้ย วัดอะไรอะ โอ้ ที่อะไรวะ อะไรกระเด็นขึ้นฟ้าเนี่ย เมื่อกี้มันอะไรไม่รู้ปลิวขึ้นไป ทุกคน โอ้อีกแล้ว เออ เอาตาย ได้ไงวะ ทุกคนผมงงมากเลยทำไมตาย หรือว่าจะเป็นแฮกเกอร์เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ที่หลบภัยดีกว่านะ โครคิด ตับตับตับโอ้ย ของแท้ทุกคน โคคิดแท้แน่นอน เออ เศษซาก โออิท นาย โคคิดเปลี่ยนโฉมแล้วเหรอ โอ้อย่างนี้ก็เล่นยากเลยดิ ไม่ต้องบินให้อุ้ย โคคิดมีอะไรนั่งหนาเนี่ย อู้มาแล้วทุกคน เซิร์ฟใหม่ และแต่ทุกคนเห็นอะไรไหม เพื่อนคนนี้ เพื่อน เฮ้ย นายเอาท่ามาได้ไงเนี่ย เฮ้ย มันใช้กับ R6 ได้ด้วยอะ ไหนกระโดด กระโดด กระโดดให้ดูหน่อย กระโดด เออ เพื่อนอยากเห็นเพื่อนปีนนะ ถ้าปีนเพื่อนจะเดินบนนั้นนะอุ้ยทอร์นาโด ไม่มีไหนทอร์นาโดสวยเท่าวันนี้แล้ว ความสวยไม่เท่าอ่ะ แต่เนี่ยสมจริง ดูสิ สวยงามมากเลยอ่ะ โอ้ย มันก่อตัวกลายเป็นรูปทรงพายุแล้ว เพื่อนๆที่อยู่ตรงนู้น เอาทำไมเพื่อนปิวอะ เพื่อนระวังนะ เฮ้ย ตกหมดเลยอ่ะทำไมไม่เก็บเนี่ย พายุอะไรวะ ไม่เก็บของ เฮ้ย บาเกอร์ ไอ มารีบเกอร์ อา ทอร์นาโดเป็นไงล่ะ เฮ้ย มันจะลอยไปติดด้านบนนั้นไหมวะ ถ้ามันทะลุเอ้ย ทะลุ เฮ้ย ทะลุสวยมากเลยอ่ะ ทำไมทำตกหมดเลยอ่ะ นิสัยไม่ดีเลยทอร์นาโด ดูรอยแยกนี่สิ เฮ้ย หัวเราก็ใกล้ถึงแล้วเนี่ย แล้วก็ตัวก็ใกล้ถึงแล้ว อันนี้โคตรสูงเลย เออ ทอร์นาโดหาย ทอร์นาโดยังอยู่ คนที่รอดชีวิตจะมา บางคนแขนขาด บางคนผมร่วง <laughs> นายผมร่วงอยู่แล้วหรือเปล่าวะ <laughs> ผมร่วง ผมร่วงของตกด้วย วันนี้ของครบอยู่แล้วทำไมเพื่อนเอามือใส่นั้นโคตรเท่เลยอะ เออ บางคนผมร่วงหายหมดเลยอะ <laughs> คนผมร่วงนี่คือรอดชีวิต เนี่ย เช่นไอ้นายเนี่ย ผมร่วง เฮ้ย ภัยพิบัติไรฟ้าผ่า อ๋อ พายุทราย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เราจะมายืนข้างนอกกันเพราะว่ามันโดนลมแล้วไม่เจ็บมั้ง เดี๋ยวของมันจะปลิวโดนหัวเขาตายเนี่ยแหละ มานั่งกินข้าวด้วยกัน และพวกเราก็จะสงบอุ้ยเอออย่า อย่าเบเบด เบเบด เบเบด เพื่อนกลายเป็นเบเบดอะ เรามานั่งอยู่กัน นั่งกินข้าว พายุทรายหลบวัตถุบิน เห็นไหมมันไม่เจ็บ แต่ว่าของมันจะบินมาโดนหัวเราตายอะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลย แล้วทำไมเพื่อนไปหลบตรงนู้นกันน่ะ โอ้ ที่กินทรายแทนแล้วเนี่ย โอ้ เป็นทรายหมดเลย โต๊ะก็เป็นทราย โอ้ ได้กินทรายเป็นอาหาร แอะ โอ้ มันปลิวไปทางนี้เหรอ เราต้องมายืนตรงนี้ ท้าทายอำนาจ โอ้ย I love you <laughs> ป้องกันได้ พุ่งมาแล้วแท้ๆ หลอดเฉย โอ้ ทุกคน เอ้ย หวัดดี นาย นายมีอะไร เอ้ย อู้ เหี้ย อะไรอะ อะไรมาได้ไง แล้วเสียซากเพื่อนไป โอ้ my god เพื่อนมันไม่เจ็บเหรอ เรายืนตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันโอกาสโดนง่าย โอ้ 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 Run away. I wanna run away. I wanna I wanna run run away. I wanna run away. <laughs> Run away. ฉันอยากจะวิ่งหนีไป โอ้ เพื่อนโกโจ ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย 15 นาที อาจจะอัดนานนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้งานโล่งโจ้งมาก โอ้ย อะไรเนี่ย พายุหิมะ พายุหิมะให้อยู่ตรงที่อบอุ่น ไปกองรวมกันกับเพื่อนๆ อบอุ่นแน่เลยเชี่ย แต่นี่ไม่กองด้วย เพื่อนอย่าทำคนอื่นดิ อุ้ย กลัว เพื่อนมาปั่นคนอื่น อบอุ่น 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 อบอุ่นมาก เออ เพื่อนไปเลย ชิวๆ ตรงนี้อบอุ่น อบอุ่น เชี่ย เพื่อนใจเย็น พวกเรา เราขอ เย้ เพื่อนตาย <laughs> เย้ สมน้ำหน้า ตายไปเลย ตายไปเลย <laughs> อะไรวะ ฮะ ฮะ เพื่อนชื่อ เพื่อนใช้โปรไม่ดี เห็นไหม งงเลย ฮะ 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 งง งงดิ ทำไมตกตาย ก็ใช้โปร ใช้โปร ฮะ บาตา อะไรเพื่อน เบอร์บาตา อิโต กานา มีหยัง มีหยัง มีหัง มีหัง เพื่อน อย่าเข้าใกล้ไอ้บักนี่นะ เนี่ย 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 ชอบทำคนอื่น โอ้ เสร็จสัก โคคิด สถานีนักดับเพลิง เนี่ยเพื่อนชอบแกล้งคนอื่นอะ อย่า มันชอบปั่น เนี่ยยังปั่นอยู่เลย ฝนตกอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้เนาะ โอ้เนาะ 18 นาทีแล้วทุกคน หลังจากนี้จบก็จบคลิปเลย เพื่อนอย่าคิดสั้น อย่าคิดสั้น อย่าคิดสั้น เพื่อนอย่าคิดสั้น เพื่อนไปเต้นด้านบนเหมือนผีบ้าเลย อ้าว เอ้ย ที่สูง ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้ จะบินได้ I'm so hungry. เราต้องหลบจากด้านบน ตรงส่วนไหนบางสุด ตรงนั้นมันจะพัง ตรงนี้หนากว่า งั้นเรามายืนตรงนี้ เพราะว่ามันมีบันไดค้ำ เป็นน้ำคำ เป็นเอาไว้ให้เรากิน โอ้ยเนาะ หม่องนั่นคือ อุ้ย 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 เล่นเกมอยู่ ช่วยด้วย สลายหมดเลย เราตายแล้วทุกคน พวกเราหมดหวัง ทุกคนหมดหวังแล้ว เอ้า โกง โอเค งั้นจบคลิปแล้วเพียงแค่นี้นะฮะ กับเพื่อนคนนี้ที่ตายแล้ว แต่ยังยืนได้อยู่ โอเค แล้วกู๊ดลัคนะทุกคน หวังว่าจะนอนและฝันดี บาย